สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะกิ่งค่ะ
บีมค่ะ
และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมศูนย์ขนส่ง V-Serve
แอบกระซิบมาว่าวันนี้มีหนุ่มหล่อมาพาทัวร์ด้วยนะคะ
จะเป็นใครเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับทางคุณจิรเมธประเสริฐสิริพงศ์ค่ะ เจ้าหน้าที่ Transport Auditor นะคะ ขออนุญาตเรียกว่าคุณซันนะคะ
ได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณซันค่ะวันนี้เนี่ยนอกจากจะพาเรามาเยี่ยมชมแล้วเราอยากให้คุณซันช่วยแนะนำสถานที่แห่งนี้หน่อยค่ะ
ครับศูนย์ขนส่งของเรานะครับผมตั้งอยู่ที่ซอยกิ่งแก้ว37ครับผม ต้องบอกว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยก็เหมาะแก่การขนส่งอย่างมากนะครับผมก็เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้ทั้งท่าเรือ ICB นะครับผมรวมไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิด้วยครับอีกทั้งนะผมเราก็ยังมีศูนย์ขนส่งที่หาดใหญ่รวมไปถึงแหลมฉบังด้วยครับผม
ก็คือมีศูนย์ขนส่งทั้ง3แห่งเลย
ครอบคลุมทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะแล้วคุณซันนอกจากได้ข่าวว่าเราเนี่ยมีรถขนส่งมากมายหลายประเภทแล้วก็มีรถให้บริการมากกว่า300คันอยากให้คุณซันช่วยบอกหน่อยค่ะว่าเรามีรถประเภทอะไรบ้างที่พร้อมให้บริการค่ะ
ได้เลยครับผมรถที่เราพร้อมให้บริการนะผมก็จะมีทั้งรถ4ล้อนะผมแล้วก็รถ10ล้อรวมไปถึงรถเทรลเลอร์
ค่ะ
แล้วก็มีรถพื้นเรียบที่เอาไว้ขนส่งเครื่องจักรหนักด้วยครับ
อืมนอกจากรถธรรมดาเราได้ยินว่า V-Serve เรามีรถควบคุมอุณหภูมิด้วย
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ก็คือถ้าเป็นในส่วนของรถควบคุมอุณหภูมิเนี่ยเราจะวิ่งงานเป็นสินค้าประเภทอะไรบ้างคะ
อืม
ก็ส่วนมากสินค้าที่วิ่งรถควบคุมอุณหภูมิเนี่ยก็จะเป็นสินค้าประเภทยาครับผมแล้วก็อาหารแช่แข็ง
อืมยาเวชภัณฑ์แล้วก็เป็นพวกอาหารแช่แข็ง
ครับผม ใช่ครับ
แล้วนอกจากมีรถขนส่งพร้อมให้บริการแล้วเรายังมีมาตรฐานสากลอะไรที่เราใช้อีกคะ
เรายังมีมาตรฐานที่ว่าเป็น Q Mark นะผมรวมไปถึง
ค่ะ
Q Cold Chain ที่ว่าสำหรับรถ
ควบคุมอุณหภูมิ
ควบคุมอุณหภูมิเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็เรายังมี
ค่ะ
ISO 9001 นะครับผมรวมไปถึงเจ้าที่ TFM ที่นี่เราก็มีนะครับผมแล้วก็ที่เพิ่งได้ล่าสุดก็ฮาลาลครับผม
โอ
ว้าว้
อันนี้จูๆไว้ก่อนเรายังไม่บอกเพราะว่าเก็บไว้เป็นไฮไลท์ของเรานะคะ
ครับ
ค่ะนอกจากมีมาตรฐานสากลแล้วเนี่ยอยากรู้ว่า V-Serve เองมีระบบหรือมาตรฐานอะไรที่ใช้ควบคุมมอนิเตอร์ในการทำงานคะ
อืม
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่จริงๆที่เจ้าหน้าที่เขาทำงานกัน
โอเคเลยค่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณซันพาเราไปชมกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับก็ที่เรายืนอยู่นี้นะครับก็ผมก็จะเป็นระบบ e-call center ของ V-Serve เราเองครับผม
อื
ค่ะ
ซึ่งข้อดีของระบบนี้ก็คือทาง
ม
V-Serve เราเนี่ยได้จัดทำขึ้นมาเองนะครับผมให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ารวมไปถึงความ
ค่ะ
สอดคล้องในด้านของกฎหมายครับผม
อืม อันนี้คือเป็น e-call center ใช่ไหมคะแล้ว e-call center เนี่ยใช้ไว้ทำอะไรแล้วก็มีข้อดียังไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าสังเกตเห็นนะครับเราก็จะมีกล้องวงจรปิดอย่างที่ทางคุณกิ่งเห็นนะครับ
อืม อ๋อกล้องวงจรปิดอันนี้คืออยู่บนรถใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับผม
อืมก็คือติดไปอยู่กับติดอยู่บนรถขนส่ง
ใช่ครับ
อืม อืม
ก็ข้อดีของมันเนี่ยครับก็สามารถดูพฤติกรรมการขับรถของพนักงานขับรถเราได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกทั้งนะครับของเราเองเนี่ยมีข้อกำหนดที่ว่าถ้าขับรถทางไกลเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ทุกๆ4ชั่วโมงเนี่ยต้องพักอย่างน้อย30นาทีนะครับผมโดยจุดพักเนี่ยของเราเนี่ยมีทั่วประเทศทั้ง76
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดโดยจุดพักเนี่ยจะได้มาตรฐาน
อืม
ค่ะ
ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็เป็นจุดที่ปลอดภัยครับผม
อืมส่วนมากเราไปพักรถอยู่ที่ไหนบ้างอะคะ
อืม
ก็จะเป็นตามกรมทางหลวงที่เขาจัดให้นะครับผม
ค่ะ
รวมถึงปั๊มที่ได้มาตรฐานครับผม
อืมอันนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีการไปสำรวจแล้วก็ปักหมุดไว้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแบบนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลสามารถมั่นใจได้เลยว่าถึงต่อให้รถขนส่งที่กำลังไปส่งสินค้าของท่านเนี่ยจะไปแวะพักที่จุดไหนสินค้าก็ไม่ร่วงหล่นหรือว่าสูญหายแน่นอน
อืม ใช่แถมยังเป็นระบบที่ดีนะคะ
ครับ
สามารถติดตามได้ด้วย กรณีที่ลูกค้าสงสัยว่า เอ๊ะ ตอนนี้สินค้าอยู่บนรถแล้วรถอยู่ที่ไหนแล้วสภาพการจราจรเป็นยังไง
อืมค่ะ
อันนี้เท่าที่ดูหน้าจอนี่เห็นหมดเลยว่า
อืมค่ะ
หน้าถนนของเราการจราจรแบบสามารถแบบลื่นโฟลว์ไหมหรือว่าหนาแน่นยังไงเนาะ
อืมใช่ค่ะอันนี้ก็คือมีทั้งที่ดูคือมีทั้งหน้ารถในรถแล้วก็ทางตู้ข้างหลังด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับผม
อืมก็คือเห็นทั้งหมดเลย
<chuckles> แอบเห็นพี่โชเฟอร์คนขับรถด้วยเนี่ยเราจะได้เห็นด้วยเนาะว่าแบบเผื่อเขาแบบมีอาการง่วงหรืออะไรจะได้แบบ call center มีไหมมีแบบนี้บ้างไหมคะแอบโทรไปแบบ
มีครับผมใช่ครับ
ไหวไหมอะไรอย่างงี้
อืม โอ๊ยอันนี้ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากเลยนะคะ
<chuckles> อืมเป็นการ
ครับ
อืม
ใส่ใจด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถัดมานะครับผมก็ข้อดีของระบบ
ค่ะ
e-Connector เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการดูได้ว่า สถานะการส่งของของเราเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหนหรือว่า
อ
อืมค่ะ
ถึงสถานที่ไหนด้วยครับผม
า ค่ะ
อืมก็คือแบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถดูได้ฝ่ายเดียวหรือว่าทางลูกค้าจะสามารถดูได้ด้วยไหมคะแบบนี้
ครับก็ต่อไปเนี่ยก็อาจจะเปิดให้ทางลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูได้ด้วยโดยเป็นการแยก Account ครับผมก็
อืม
อ๋อ ก็คือลูกค้าสามารถ log in เข้ามาดูได้เลยแบบ real time เหมือนกันว่าเส้นทางจ็อบนี้เนี่ยวิ่งไปถึงไหนแล้ว
ใช่
อืม
อุ๊ย
ครับผม
แบบนี้
ดีนะคะ
ใช่ค่ะแบบนี้ก็คือจะเป็นการประหยัดเวลาทั้งพนักงานด้วยแล้วก็ทางลูกค้าด้วยสามารถเข้าดูแบบ
อืม
real time ได้เลย
ใช่ครับผม
อืม
สุดยอดมากเลยค่ะ
แล้วอย่างงี้กรณีที่ตอนกลางคืนเรามีเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะทาง
อืม
V-SERVE เองเรา มีวิธีการป้องกันหรือว่าช่วยลูกค้ายังไงไหมคะ
อืม
กรณีที่รถเกิด accident กลางทางอะไรเงี้ย
อาใช่ใช่ค่ะ
ครับ แน่นอนครับผมเราก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ e-Call Center เนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
ปฏิบัติการ 24 ชั่วโมงครับผมซึ่งทางลูกค้าเนี่ยสามารถมั่นใจได้ว่าของที่เราขนส่งให้เนี่ย
อา
ค่ะ
ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ รับประกันขนส่งตรงเวลาครับผม
อืม
เลิศเลยค่ะ
แบบนี้สุดยอดไปเลยนะคะ ได้ค่ะแล้วนอกจาก e-call center เนี่ยเรามีระบบอะไรอีกไหมคะ
ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับผมก็จะเป็นระบบ e-Truck Monitor ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู e-Truck Monitor กันค่ะ
ไปค่ะ
ครับก็อย่างที่วันนี้ผมบอกว่าเรามีไฮไลท์ใน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
การพามาดูระบบนี้นะครับผมผมก็
ค่ะ
จะแนะนำระบบนะครับผมโดยระบบนี้นะครับชื่อว่า e-Truck Booking ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ข้อดีของระบบนี้เนี่ยครับมันก็จะเป็นการเชื่อมโยงของ แผนกที่สำคัญของ v-serve นะผม
อ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น CS
ืม
ไม่ว่าจะเป็นแผนกจัดรถรวมไปถึง
อืม ค่ะ
Supply Chain ของเราด้วยครับ
อ๋อ
โดย ข้อดีของระบบนี้เนี่ยครับมันก็สามารถเข้ามาดูสถานะการทำงานได้ครับผม
ไหนคะ
ค่ะ
ว่าสถานะเนี่ยสำเร็จลุล่วงแล้วหรือยังนะผมหรือว่ายัง
อืมค่ะ
อืม
อยู่ในขั้นตอนที่ดำเนินงานอยู่นะผม
ค่ะ
รวมไปถึงสถานที่ส่งนะผมหรือว่าชื่อลูกค้านี่เองนะครับผมแล้วก็ประเภท
ค่ะ ค่ะ
อืม
รถ แล้วก็ทะเบียนรถแล้วก็ชื่อคนขับรถ โดยเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่ลูกค้าเนี่ยเขาต้องการก่อน
ค่ะ อืม
อ่า
เข้าโรงงาน
ก็คือเวลาเราจะรถเราเนี่ยจะเข้าไปส่งสินค้าก็คือโรงงานเนี่ยก็จะต้องขอว่าทะเบียนรถอะไรคนขับรถชื่ออะไรเพื่อนำไปลงทะเบียนถูกไหมคะ
ใช่ครับ เราเลยมีระบบนี้ขึ้นมาเพื่อจะลดระยะเวลา แล้วก็ทำให้
อืมค่ะ
งานเนี่ยมัน smooth ขึ้นนะครับผมโดยต่อไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือเดี๋ยวทางลูกค้าเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูระบบนี้ได้ด้วย
อืม โอ้ยดีจังเลยค่ะ
อืม ก็คือทีนี้เนี่ยลูกค้าก็คือสามารถ log in เข้ามาแล้วก็เช็คแบบ real time ได้เลย
ใช่ครับผมอีกทั้งตัวระบบนี้เนี่ยครับก็สามารถใช้ควบคุมความเสี่ยงของการส่งรถ
ค่ะ
ตามประเภทสินค้าที่ส่งนะครับผมของเราเองก็จะมีระบบควบคุมความเสี่ยงนะครับผมให้เป็น Zero Defect นะครับด้วย
ก็คือแว่วๆมาว่าระบบนี้เนี่ยเราใช้กันทั้งบริษัทเลย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะคะเพราะว่าเราป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรวมถึงความเสียหายด้วย
อืม
ครับ แล้วก็ที่ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือจะเป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยขนส่งสินค้าตรงเวลานะครับผมแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับผม
ค่ะ แล้วที่คุณซันบอกว่าทั้งสองระบบเนี้ย v-serve เป็นผู้จัดทำเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผมทั้งสองระบบเนี่ยก็คือ v-serve เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองนะครับผม
อืมสุดยอดไปเลยนะคะก็คือทั้งคิดค้นแล้วก็พัฒนาให้เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงเลย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดใช้บริการรถขนส่งของทาง v-serve ก็คือครบจบเหมือนกันเลยแถมยังปลอดภัยด้วย
ค่ะ ใช่ หายห่วงแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นระบบทั้งหมดของ v-serve ที่วันนี้คุณซันพาเราไปเยี่ยมชมและเมื่อต้นคลิปเนี่ยเห็นว่าคุณซันเป็นเจ้าหน้าที่ Transport Auditor ของ v-serve เราเนี่ยมี Auditor ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับก็ผมจะเป็นคนทำหน้าที่นี้เองนะครับผมก็ผมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ไปออกตรวจ supply chain ของเราเนี่ยครับทั้งหมดที่ร่วมงานกับทาง v-serve เรานะครับผมก็ไปตรวจในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะครับผมรวมไปถึงมาตรฐานการทำงานด้วย
ค่ะ
เพื่อให้มั่นใจว่าเนี่ยทาง supply chain เนี่ยได้กำหนด ปฏิบัติตามข้อกำหนดของ v-serve เราครับผม
ก็คือไม่ว่าจะเป็นรถของ v-serve เองหรือเป็นรถของ Supply Chain ก็เราก็ใช้มาตรฐานเดียวกัน
ใช่ครับผม
เอ๊ะเมื่อช่วงต้นรายการเห็นทางคุณซันมีเกริ่นว่าทาง v-serve เราได้รับมาตรฐานของฮาลาลด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นยังไงแล้วขออนุญาตอุบไว้ก่อนนะคะแล้วก็
ได้ครับ
EP หน้าเดี๋ยวเราเรียนเชิญคุณซันไปบุก มาตรฐานฮาลาลกันค่ะ ว่า v-serve เราได้รับมาแล้วมีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณซันมากเลยค่ะที่พาเราทั้งสองคนเยี่ยมชมศูนย์ขนส่ง
ค่ะ
v-serve และอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และกด Subscribe ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สวัสดีค่ะ